เธอจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าที่พี่ติ๋มป้าติ๋มของเราได้ได้มรดกร้อยล้าน
โชคดีมาก
ใช่ทุกคนคิดว่าป้าติ๋มโชคดีแล้วแต่ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่า
แบบ ค่ะ อ้าวเรื่องเปลี่ยนเหรอฮะ
มันมีพลิกนิดหน่อยเพราะว่าในในในที่เขาทำพินัยกรรมอ่ะมันมีหุ้นส่วนมีหลายๆอย่างและล่าสุดเนี่ยธุรกิจวิลล่าหรูต่างชาติที่เกาะสมุยเนี่ยพบหกจุดที่ผิดกฎหมายของแหม่มใช่ไหมของแหม่มคนที่
เอา
เอ่อ เสียค่าเอ่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้ชมยังจำเนี่ยยังบอกว่าจำได้ใช่ไหมก็คือทรัพย์สินที่ยกให้ไม่ใช่น้อยๆยกให้พี่ติ๋มอ่ะ
รวมแล้วร้อยล้านน่ะ
ร้อยล้าน แล้วตอนนี้พี่ติ๋มอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้เขาคงแบบทนไม่ได้กับข่าวอะนะ
เขาได้ตังค์ยัง
ใช่นะครับ
ยังไม่ได้ตังค์ด้วยถูกป่ะเพราะยังเคลียร์กันไม่จบ
ยังยังยัง เพราะพินัยกรรมเขายังไม่เคลียร์เรื่องนี้เลยทำให้หลายๆคนตั้งคำถามว่าทรัพย์สินหรือที่ดินที่ถือครองโดยชาวต่างชาติมันโอนให้ผู้อื่นได้หรือไม่
ค่ะ อ่า
นะครับรวมถึงนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ออกมาร้องเรียนให้รัฐตรวจสอบความถูกต้องในการถือครองทรัพย์สินนะฮะแล้วก็ตรวจสอบปิด
ค่ะ
กิจการตรวจสอบกิจการธุรกิจที่จดทะเบียนตั้งจัดตั้งเป็นนิติบุคคล เพื่อถือครองทรัพย์สินในไทยนะฮะสำหรับแหม่มคนนั้นแล้วก็ตอนนี้ทางแม่ทัพภาคที่สี่เลยสั่งการให้ชุดแก้ไขนะครับปัญหาการบุกรุกนะครับที่ดินของรัฐ
อือฮึ
รวบรวมหลักฐานเพื่อหาจุดที่กระทำนะครับแล้วก็ล่าสุดมีความคืบหน้าออกมาแล้วนะคือพบว่าพื้นที่เป้าหมายหกจุดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดำเนินการอย่างผิดกฎหมายเนี่ยคือคือตอนที่ที่แหม่มอยู่ใช่
โห ไปแซะเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
และทุกอย่างมีหลักฐานมัดตัวแน่นนะครับก็อืม
ตอนนี้นะคะเขามีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะให้เร่งตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าต้องรวบรวมให้แน่นหนาที่สุดรวบรวมรายชื่อผู้เกี่ยวข้องและผู้มีอิทธิพล
อืม ใช่อืม อืม
เพื่อจะดำเนินคดีนี้นะเรียกว่าสะสางก็ว่าได้นะคะ
อืม
ส่วนการครอบครองธุรกิจวิลล่าแล้วก็ให้เช่าวิลล่าส่วนตัวรวมถึงที่ดินของแหม่มธุรกิจนักธุรกิจคนนี้ที่มอบเงินร้อยล้านให้กับป้าติ๋มแม่บ้านเนี่ยนะก่อนจะก่อนจะเสียชีวิตนะคะก่อนจะฆ่าตัวตายนะคะเบื้องต้นพบความผิดปกติทั้งการใช้นอมินีในการจดทะเบียนการจัดตั้งนิติบุคคลแถมพบว่าบริษัทนิติบุคคลยังมีการถือครองที่ดินอีกหลายแปลงนะซึ่งเยอะมากนะคะซึ่งชุดตรวจสอบเนี่ยกำลังตรวจสอบที่มาของที่ดินว่าเอ้ย
อืม ทำมรดกให้ไงเออ
ได้มาถูกต้องหรือเปล่านะคะโดยมีการตรวจสอบการอะไรทุกอย่างเนี่ยย้อนหลังไปจนถึงต้นตอที่มาของเอกสารสิทธิ์เหล่านั้นนะคะและที่สำคัญค่ะได้ข่าวว่าเส้นทางแบบว่าเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจ
เนาะอืม อืม อืม
ตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายในจำนวนหกจุดนะคะ
หกจุด
ซึ่ง พบความผิดปกติในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ยความผิดพรบควบคุมอาคารทั้งหมดนะว่าเป็นพื้นที่ครอบครองของชาวต่างชาติทั้งหมดและการดำเนินกิจกรรมในนามนิติบุคคลและหนึ่งในนั้นถูกระบุว่าเป็นบ้านพักของนักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอีกด้วย
อืม
ใครอ่ะ ใครอะอยากรู้เลยอะคือนักฟุตบอลมาซื้อตรงนี้เหรอมาเช่าวิลล่าทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอโดย
อืม มามามาปลูกวิลล่าทิ้งไว้อ่ะ
ใช้นอมินี ใช้นอมินีเป็นคนไทยนักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกนะแต่ไม่รู้ว่าใครนะก็ต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปแต่ประเด็นคือป้าติ๋ม
อืม อืม ป้าติ๋มป้าติ๋ม
ชวดหรือเปล่าร้อยล้าน
อาจจะไม่ได้ไม่ถึงร้อยล้านนะเพราะเขามีหุ้นส่วนอะไรหลายคนคือป้าติ๋มแกไม่ไม่สงสารแกแกเป็นแม่บ้านธรรมดาไม่ค่อยมีคงมีข่าวอะไรแกคงรับไม่ไหวอ่ะอืม
เนาะ แล้วแหม่มก็เนี่ยก็แทนที่จะให้เงินสดแกอะไรไปสักหน่อยนะ
เขาว่าอะไรนะภาษาชาวบ้านแล้วมีบุญแต่กรรมมาบังอะไรป่ะอืมป้าติ๋มแบบน่าสงสารป้าติ๋มแกไปทักถามไปอะไรแกแกไม่รู้เรื่อง
เออเนี่ยคำนี้ใช้ได้เลยอะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง